สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆลัคนาราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 2568 ก่อนอื่นนะคะ สุขสันต์วันเกิดเพื่อนๆที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เดือนนี้มาช้าอีกแล้ว มาช้าอีกตามเคยนะคะ เป็นการ live stream สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ลัคนาราศีตุล ในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มาฟังไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวขอเวลานะคะ เตรียมความเรียบร้อยสักครู่หนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย ขอให้ทุกคนทุกท่านทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ การอ่านไพ่โดยรวมไม่สามารถตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้อย่าง 100% หากต้องการความแม่นยำ พิมพ์แนะนำให้ไปเปิดไพ่เป็นการส่วนตัวกับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่เราเชื่อใจและนับถือนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบแรก สี่ถ้วย The World ไพ่10ถ้วย ไพ่ The Moon ไพ่7เหรียญ 4ดาบ Judgment 6เหรียญ ราชาเหรียญและ The Fool ลัคนาราศีตุล พิมมองว่าคุณกำลังพิจารณานะคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ที่มันเคยจบ หรือกำลังจะนิ่งผ่านการตัดจบลงไปนะคะ มองเห็นความกังวลหรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบ ในความคิดในความรู้สึกของเรา คืออยู่ๆมันโผล่ขึ้นมา อยู่ๆมันนึกถึง มันนึกได้ขึ้นมานะคะ คุณกำลังนึกถึงใครบางคนอยู่นะคะ เป็นคนในอดีตของคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ เพิ่งจะนิ่งจบจากคุณไปอะนะคะ หลักปีกว่าๆ คือไม่เกินเนี้ย คือไม่ได้หายกันไปนานขนาดนั้นนะคะ ถ้าคนที่หายออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ได้นาน แต่ถ้าคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ พิมมองว่ากำลังมันจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ทำให้มันมากระตุ้นความรู้สึกของราศีตุลว่า ควรทบทวนความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว ที่พิมพ์พูดเป็น2กรณี เพราะว่า มันมีอารมณ์ของคนที่เคยนิ่งจากคุณไปอะค่ะ มันจะมามีอิทธิพลในเรื่องราวความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง คือกลับมามีอิทธิพลกับคุณอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งหากคุณได้จบสิ้นกันไปแล้วนะคะ แต่ใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ พิมพ์มองว่ามันก็เป็นการกำลังที่จะเคลียร์จบเช่นเดียวกัน อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจในพลังงาน คือพิมพ์แค่กำลังจะบอกว่า จะเป็นการเคลียร์จบบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ถูกต้อง สิ่งที่มันไม่ยุติธรรม นะคะ กับเรา การอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอยู่แล้วมันไม่มีความสุข ทุกอย่างมันจะถูกชำระล้างเท่านั้นเองนะคะ กับพลังงานเก่าก่อนที่ครั้งหนึ่งหากเคยมีเรื่องราวปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม เรายังเจ็บปวดกับการกระทำนั้น พฤติกรรมนั้นๆ ยัง เอาตัวเองผูกติดกับสภาวะนั้น แม้จะผ่านมานานแค่ไหนก็ยังนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะคะ หรืออยู่ๆวันนี้วันใดวันหนึ่งคุณนึกมันขึ้นมาในหัว คุณฝันถึง คุณนึกถึง คุณดิ่ง ปกติแล้วก็ไม่เป็นอะไร แต่อยู่ๆวันนี้มันดิ่งแล้วมันนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องราวเก่าก่อนอะไรประมาณนี้ มันเป็นอิทธิพลจาก Judgment นะคะ ขึ้นมาตรงในไพ่อุปสรรคคือ กรรมใดใครก่อ ผลของการกระทำ สิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่เป็นมาในอดีตก็ตาม ในปัจจุบันก็ตาม หากมันเป็นผลเชิงลบ ในขณะที่คุณพยายามที่จะทำดี มันจะถูกแก้ไข จะถูกเปลี่ยนแปลง เอาง่ายๆว่าเราจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา นั่นแหละนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกจัดการมานานแล้ว มันถูกทิ้งไว้แบบนั้น แบบถูกเพิกเฉยมานานแล้ว คนที่โดนกระทำก็โดนกระทำอยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม คุณกำลังจะได้มันคืนมา นี่คือสิ่งที่พิมอยากจะสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลกับหน้าไพ่ คนหลายคนยังอยู่คนเดียว ยังถือตัวเองเป็นโสด เพราะอะไร เพราะความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน อดีตก่อนๆของเราที่ผ่านมานั้น มันเป็นการจบลงที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจของเรา มันไม่ไว้ใจใคร ไม่มีการ ผลักดันตัวเอง คือมันไม่มีแรง ไม่มี energy ที่จะไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เลย เพราะเราผ่านเรื่องราวที่มันค่อนข้าง toxic มากๆ เจอคนในรูปแบบที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบในความสัมพันธ์ หรือมาทำให้เราต้องสูญเสียความมั่นใจที่จะเชื่อมั่นว่าความรักจริงๆแล้วมันมีอยู่ นะคะ ทำให้คุณต้องอยู่คนเดียวแล้วทำตัวแบบ เหมือนไม่เป็นอะไรหรอก แต่ก็ที่ไม่มีแฟนสักทีก็เพราะ กลัวเหมือนกันใครจะเข้ามาแล้วจะเข้ามาเราในรูปแบบไหน จะมาในเหมือนคนที่อดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นพิมเป็นกำลังใจให้เมื่อก่อนพิมก็เห็นการทุ่มเทเรื่องราวของความรักเนี่ย คุณทุ่มเทมากนะ คุณเป็นฝ่ายให้ แต่เวลาที่คุณให้ไป เวลาที่คุณแสดงออกไป อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยจะตอบรับในรูปแบบทิศทางเดียวกันสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นเราที่ทุ่มเทและคอยรอคอยและร้องขอนะคะ จน ไม่รู้ทำไมนะ แต่มันคือ judgment มันคือ the world นะคะ มันคือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้อง เจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือผลของการกระทำอย่างที่ได้เอ่ยไปเบื้องต้นเอง นั่นแหละนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ตัวคุณเองอะพิมพ์รู้ว่าคุณอยากจะมีครอบครัว สร้างกับใครสักคนหนึ่งอยู่แบบมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ไม่มีความมั่นใจ ไม่เชื่อใจใครได้ง่ายๆอีกแล้ว ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของฝ่ายตรงข้าม คนที่คุณนึกถึง ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต หากไพ่เขาอยากจะสื่อสารหรือ guideline ถึงเรื่องอะไร เขาจะบอกออกมานะคะ หน้าไพ่สลับสับฝั่งกันได้ สามารถ vice versa กันได้นะคะ บางคนก็โสดมานานจริงๆแหละ ปิดกั้นใจตัวเองนะคะ ก็อยากเปิดใจแต่ไม่รู้จะให้โอกาสตัวเองยังไง Hierophant สี่เหรียญ สี่ถ้วย สี่เหรียญ Hierophant Hierophant Judgment ราชาถ้วย ก่อนหน้านี้คุณดิวกับคนที่มี เสน่ห์มากๆเลย เพื่อนๆ ราศีตุล Chariot ดิวกับคนต่างชาติก็ได้และ The Devil เป็นความสัมพันธ์ที่มาเพื่อที่และ Justice เปิดไพ่ให้จบก่อนดีกว่านะคะ พิมพ์ บอกเลยว่าพลังงานนี้สุดๆ เพื่อนๆคะ คืออย่างนี้นะ คุณดิวกับคนในอดีตที่เข้ามาเพื่อที่ เป็นสภาวะของวิบากกรรมโดยแท้เลย นะคะ เป็นสภาวะของวิบากกรรมจริงๆ มาเพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาเพราะว่าตัวเขา ถูกกำหนดมาเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต แต่ทำไมบททดสอบที่มาพร้อมกับคนคนนี้มันช่างฝากรอยแผลแล้วก็ ความเจ็บปวดไว้กับคุณมากขนาดนี้ แม้กระทั่งมันจบไปแล้ว แม้กระทั่งมันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว แต่เรายังจดจำ เรายังนึกถึง จะมีใครเข้ามากี่คนกี่คน แต่ความรู้สึกที่มันเคยเสียใจในตอนนั้นมันไม่ได้จางหายเลยนะคะ มันไม่ได้จางหายไปเลย มันเหมือนมีแรงดึงอะไรสักอย่างทำให้คุณผูกติด กับคนนั้นกับความรู้สึกนั้น ทั้งๆที่อยู่ในความสัมพันธ์มันก็ไม่โอเค มันก็ไม่ได้แฮปปี้ จบมาแล้วมันก็ยังนึกว่าจะหลุดพ้น แต่ก็ยังไม่แฮปปี้อีก นะคะ Justice ยังรอคอยเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ คุณจะได้ความยุติธรรมกลับคืนนะคะ พิมพ์ยังยืนยันคำเดิมว่าใครก็ตาม ที่ถูกเพิกเฉยจาก บททดสอบนี้มานาน คุณถูกละเลย ความยุติธรรมมานาน ต่อไปนี้คุณจะได้มันกลับคืนมานะคะ Justice เขามาทำงานแล้วนะคะ เขาบอกแล้วต่อไปนี้มันจะไม่นิ่ง ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาจะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างแน่นอน นะคะ แล้วไพ่หนึ่งถ้วย มันเป็นอุปสรรค กับการเริ่มต้นใหม่ มันมีอารมณ์แบบว่าคนคนนี้ คนที่เคยทำร้ายคุณมีโอกาสสูงมากที่เขาจะหวนวกวนกลับมาชดใช้ให้คุณด้วยนะคะ เป็นสภาวะแห่งการชดใช้ให้ซึ่งกันและกัน นั่นเอง การกลับมาของเขาครั้งนี้อาจจะยังไม่พ้น เรื่องที่ทำให้เรา ปวดหัวหนักใจหรือตัวเขาเองอะตอนเนี้ย ไปเจอในเรื่องราวที่เขาเหมือนเคยทำกับเราไว้เรื่อง ตัวเขาไปเป็นตัวซ้อนของใครถูกดึงไปเป็นมือที่3บ้าง มันเป็นการกระทำที่เขาเคยทำกับเราไว้ในก่อนหน้านี้นะคะ การวนเวียนหวนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความจริงใจ มีแต่การทำลับหลัง มีแต่เรื่องราวที่ทำให้อีกฝ่ายเสียใจ เขาก็ไปเจอในสภาวะแบบนั้นมา แล้วโซซัสโซเซกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หาเพื่อนเพื่อนลัคนาราศีตุลพลังงานสับสลับสับฝั่งกันได้นะคะ ไปโดนนะคะ ในการกระทำของตัวเองแล้วนึกได้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเคยทำแบบนี้กับใคร คนที่เคยทำไว้เสียใจมากแค่ไหน มานึกถึงมาหวนถึง คือมาคิดได้นะคะ อีกทีในวันที่ตัวเองโดนบ้าง แล้วตัวเองเจ็บ นะคะ The Death พิมพ์จะบอกว่า หน้าไพ่ชุดนี้มันเกี่ยวข้องกับคนเก่า คนในอดีต คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขารู้ค่ะ รู้ตอนก่อนหน้านี้ไม่รู้หรอก ก่อนหน้านี้กำลังอยู่ในช่วง วิบากกรรมพัดนำพาไปนะคะ ถ้าเขารู้ตัวเร็วมันก็คงจะไม่ใช่วิบากกรรมที่เขาจะต้องไปเจอไปพบไปเจอ เขาก็คงจะอยู่แล้วก็ทำให้หัวใจเราไม่รู้จะยับเยินไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ พอวันหนึ่ง เขาไปได้รับผลเหมือนที่เคยทำกับคนอื่นๆ นึกได้นะคะ กลับมาค่ะ อยากกลับมาไปเจอในสิ่งที่ ตัวเอง เคยคิดว่ามันไม่ผิด เคยมั่นใจว่า เราคงไม่มีวันเสียใจไม่มีวันเจ็บปวดแต่ไม่ค่ะ นะคะทุกคนต้องได้รับผลของการกระทำศีลข้อ3แรงมากนะคะแรงมากและแรงเสมอหากคุณอยากมีความรักที่ดีศีลข้อ3ตรงพึงรู้ไว้สำนึกไว้ตลอดว่าเราจะไม่มีวันผิดพลาดนะคะ นี่แหละนะ ตัวเขาเนี่ยทำคือมันอยู่ในห้วง ของสภาวะที่มันดำดิ่งลงไปกับเรื่องราวที่ หลงแบบ มันเป็น ความลุ่มหลงมัวเมามันเป็นกามกิเลสมันคือเอาจริงๆนะมันพูดไปในเรื่องอีกศาสตร์หนึ่งได้ศาสตร์ลึกลับอะค่ะการทำให้หลงการทำ อะไรที่มันไม่ดีอะแบบนั้นได้เพราะว่าไพ่ค่อนข้างขึ้นมาประมาณว่า ไม่รู้นะว่าตัวเขามีเวรกรรมอะไรอะมันถึง เป็นถึงขนาดนี้ทำให้ขนาดเราดีกับเขามากๆอะนะคะเรารักเขามากๆสิ่งที่เราแสดงออกไปมันยังดูไม่มีค่าเท่ากับ เรื่องบางสิ่งบางอย่างแต่พิมพ์บอกอยู่เสมอนะวิบากกรรมของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเฉพาะ เขานะที่จะได้รับผลของการกระทำคนที่เข้ามามีอิทธิพลร่วมกันกับเขาที่เคยร่วมกันทำร้ายคุณนะคะได้รับเช่นเดียวกันคนเหล่านี้พ่ายแพ้ นะคะ คือ พ่ายแพ้ต่อวิบากกรรมของตัวเขาเองที่เขาได้กระทำที่เขาได้สร้างขึ้นมาเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลมากๆหรือถ้าเป็นพลังงานของชาวสองก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันไพ่ถึงแม้จะสลับสับฝั่งกันแต่ในวันนี้ ใครก็ตามที่เข้ามาใน ที่ตรงนี้หรือมันเป็นเรื่องราวของคุณให้คุณ รู้ตัวไว้นะมันจะหลุดพ้นแล้วนะคะ คุณจะได้ความยุติธรรมของคุณคืนมาอย่างแน่นอนต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle เขาจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ การเดินทาง อำนาจบารมีและเร่งด่วนทันใจ ใครที่ดีลกับคนต่างชาติ ไม่ต้องเป็นต้องต่างชาติก็ได้คนทางไกลอะค่ะ ไกลคนละภาคคนละถิ่นที่อยู่เลยอย่างเงี้ย นะ มันเอาง่ายๆว่ามันมีการเดินทางนะคะเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ไม่รู้ใครแต่พิมมองว่าคนนั้นแหละนะคะคนนั้นแหละตามที่หน้าไพ่หลักเขาบอกนะคะมีการเดินทางกลับมาพบมาเจอคุณอีกครั้งอำนาจบารมีตอนนี้อยู่ในมือคุณคุณเหนือกว่าเขานะคะตัวเขาถึงเวลาที่จะต้องชดใช้ของเรื่องวิบากกรรมของตัวเองส่วนคุณ จากที่ไม่ได้รับความยุติธรรมมาตลอดตอนนี้ถือไพ่เหนือนะคะสามารถ คุณสามารถควบคุมเรื่องราวนี้ได้ แต่เราจะไม่เอาความคับแค้นใจของเราไปทำร้ายใคร โอเคไหม ให้เรื่องราว วิบากกรรมเขาทำหน้าที่ของเขาเอง ทุกคนได้รับผลของการกระทำอยู่แล้ว เราแค่ไม่เครียดแค้นตอบ วันหนึ่งเขากลับมา เราอาจจะรู้สึกว่า เขาเปลี่ยนตัวเองมาแล้วเรียบร้อย มันดูเป็นหน้ามือหลังมือจากคนที่เราเคยรู้จักในลักษณะเนี้ย แต่ว่า พอมาครั้งนี้ พอมารอบนี้ดูเขาเปลี่ยนไป ดูมันมีอะไรบางอย่าง ทำให้เราแปลกใจในตัวเขา คือเขาไม่ใช่คนแบบนี้แต่ก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอกลับมารอบนี้ดูเขาพยายาม ทำดี คือยอม คือมันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเร็วมาแบบรวดเร็วกว่าที่เราคิดไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันต่อ แอบซ่อน ค้นพบ และนักพยากรณ์ มองว่า นักพยากรณ์คือการทำนายอนาคต การพูดถึงอนาคตที่มองว่าเร็วๆนี้แหละนะคะ เร็วๆนี้แหละ ที่เขาจะได้รู้นี่ไง เขาค้นพบ เขาตื่นรู้ อยู่ดีๆก็นึกได้ ไม่นึกได้ได้ยังไง พี่ว่าไม่ได้อยู่ดีๆนึกได้หรอก วิบากกรรมเขาทำงานนะคะ เขาทำงานไปประสบพบเจอในสิ่งที่ตัวเองเคยกระทำผิดพลาดในเรื่องของความสัมพันธ์ การแอบซ่อนจริงๆเนี่ยเขาแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ เห็นไหม มองไปลึกๆ ไพ่ใบนี้มันเป็นการแอบดูเราอยู่นะคะ มันเป็นการแอบจ้องมองแอบดูเราอยู่ว่าเราเป็นยังไง เราอยู่ยังไง ถึงแม้มันจะมีการบล็อกการปิดกั้นหรือการหายขาดการติดต่อกันไปสักระยะแล้ว แต่ว่าการที่เขาจะกลับมามันต้องมีการวางแผน การ เตรียมตัวมาเพื่อที่จะกลับเข้ามาแก้ไขในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อไป แล้วก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะมาทำภารกิจให้มันสำเร็จลุล่วงคือตัวเขาเอง เราไม่ได้ทำอะไรให้เขา มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดวิบากกรรมอะไรกับเขา คือถ้าเราไม่ใช่คู่กันจริงๆ มันก็ไม่ควรมาทำร้ายกันขนาดนี้นะคะ ไปกันต่อในส่วนของไพ่นางฟ้านะคะ ขออภัยนะคะ ไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆลัคนาราศีตุล Magic Gateway Starting Motivation ประมาณช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิบ้านเรา ช่วงประมาณ หน้าหนาวเหรอคะ หรือว่าปลายฝนต้นหนาว หรือเป็นช่วงไหน ไม่แน่ใจ ฤดูใบไม้ผลิบ้านเรา นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเชื่อในสิ่งมหัศจรรย์ เชื่อในเวทมนต์พิเศษ วิเศษที่จะนำพาให้ตัวคุณออกไปพบเจอ คนดีๆ สิ่งดีๆ จริงๆใจคุณอ่ะ มันถูกปิดมาตลอด คือมันถูกล็อกด้วยกุญแจความเครียดแค้น ถูกล็อกด้วย ความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับจากคนคนนี้นะคะ มานาน คุณบอกว่าตัวเอง move on เปิดใจคุยกับคนอื่นมานานแล้ว มีใครหลายคนผ่านเข้ามาในชีวิต อาจจะหลงลืมไปบ้างแล้ว มันหลงลืมแค่ชั่วขณะเท่านั้นเอง แต่คุณจำไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเสียใจ หรือคุณแทบบ้าเพราะใครนะคะ ตรงสิ่งเหล่านี้ที่มันเอาออกจากหัวไม่ได้อะ เพราะว่าวิบากกรรมกับบุคคลนี้มันยังไม่ได้สูญสิ้นแบบ 100% มันยังมีการต้องหวนวนกลับมาชดใช้ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ถ้าหากเราไม่เคยทำให้ใครเจ็บปวดเสียใจ เราสบายใจได้ คนเหล่านั้นนะคะ เขาจะมาเคลียร์มาสะสางพลังงานที่เขาทิ้งไว้ ให้มันหมดสิ้นไปจากตัวเราเพื่อที่จะให้เรานะคะ ปลดล็อกตัวเองแล้วเดินไปมีอนาคตใหม่ข้างหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องหวนกลับมานึกถึงจริงๆเลย คือในระหว่างเนี้ยมันยังมีเขาอยู่ในหัวเป็นช่วงๆ บางคนนอนฝันถึง ไม่ได้นึกถึงหรอกนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆนึกถึงฝันถึงเฉยเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาปลดล็อกของคุณ starting ตอนกลางคืนบางคนนะ นอนไม่หลับ หลับฝันอย่างที่บอกนะคะ ถ้าหลับก็ฝันถึง อยู่ดีๆก็ฝัน แล้วบางคืนเนี่ยนอนไม่หลับ บางคืนอยู่ดีๆอยากจะดิ่ง มันก็ดิ่งโดยที่ไม่มีเหตุผล รู้สึกเศร้าโดยที่ไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีใครทำอะไร แต่มันเศร้าเอง แต่มันดิ่งเอง นึกถึงความผิดหวังความเสียใจ นึกไปนึกมาไปนึกถึงเขาที่เคยทำร้ายนะคะ แล้วนึกถึงว่าไม่มีใครเคยทำดีกับเรา หรือไม่มีใครที่จะร่วมทางไปกับเรา คือตัดพ้อตัวเองนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ประเดประดังโหมเข้ามาที่คุณในช่วงระยะเวลานั้นที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณเพียงแค่ต้องการอยากได้ความยุติธรรมจากคนที่เคยทำร้ายคุณเท่านั้น นะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแก้ไข นะคะ เขาจะกลับมาแก้ไขอย่างแน่นอน ไม่นานไม่นานนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาในพลังงานประมาณนี้ พิมมองว่า 1-3 เดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับการติดต่อหรือว่าคุณจะได้สัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากเขาคนนั้น อย่าขออย่างเดียว ขอให้เพื่อนๆ ความเครียดแค้น ความพยาบาท ความเจ็บปวดในใจของเรา อย่าเอามันไปสร้างวิบากกรรมต่อ อย่าเอามันไปผูกเวรต่อนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยไป ใครทำอะไรที่ไม่ดีให้เขาได้รับผลกรรมของเขาด้วยตัวเอง ถ้าเขาจะกลับมาขอแก้ไข ขอแก้ตัว เราก็แค่รอดูว่า เขาจะปลดเปลื้องวิบากเนี้ยด้วยตัวเขาเองได้ไหม นะคะ หากเรา มันนึกถึงเรื่องราวที่เขาเคยทำไปผูกพยาบาท มันก็ยิ่งจะทำให้ตัวเราผูกเวรกับเขาต่อไปอีกนะคะ ดูว่าการกระทำของเขามันจะไปในทิศทางไหนแนวไหน อยากแก้ไขก็แก้ไขนะคะ หากว่าใครบอกว่าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว ตอนนี้มีคนอื่นแล้ว เขาคงกลับมาไม่ได้หรอก เมื่อเวลามาถึงพิมพ์เชื่อในเรื่องของโชคชะตาในช่วงเวลาเสมอนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาไว้แล้วเรียบร้อย เมื่อเวลานั้นมาถึงเขาก็จะมีวิธีการของเขานะคะ ของเรื่องของโชคชะตานะ เขาจะมีวิธีการของเขานะคะ ในการดำเนินการชีวิตของมนุษย์ เพียงแต่ว่าณช่วงเวลาที่คุณเจอ กำหนดการของโชคชะตานั้น คุณจะแก้ไขมันยังไงในตอนที่คุณเผชิญหน้า ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้อง เขากำหนดมาแบบนี้เราก็เป็นไปแบบนี้ เปล่า จริงๆเขากำหนดมาแล้วมันมาถึงแล้วในสิ่งที่เขากำหนดเราก็แค่คิด อยู่มีสติกับมัน อยู่กับมันให้รู้ว่าเราจะ แก้ไขหรือทำให้มันดีขึ้นยังไง ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลย คือเอาง่ายๆว่าครึ่งหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของโชคชะตาอยู่แล้ว ทุกคนถูกกำหนดมาอยู่แล้วนะคะ อีกครึ่งหนึ่งคือเป็นตัวเรา คือเป็นตัวเรา อย่างเช่นในลักษณะเนี้ย ถ้าหากเขาเข้ามาเพื่อที่จะขอชดใช้นะคะ เข้ามาเพื่อที่จะขอแก้ตัว ปรับปรุงตัว ขอโทษในอดีตที่เคยทำไม่ดีกับเรา เราจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจเราอีก ยังไง ก็คือถ้าเรายังเก็บความเครียดแค้น เก็บเสียงในหัวไว้นะคะว่า เราต้องทนเสียใจมานานแค่ไหนกว่าจะ move on จากเขาได้ อยู่ดีๆกลับมาขอแก้ตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือหนึ่งละ ในสิ่งที่เราเลือกก็คือเราเลือกที่จะผูกพยาบาทต่อ ผูกเวรต่อ แต่ถ้าเรามองว่าโอเค อยากแก้ไขก็แก้ไขได้ ทำให้เห็น พิสูจน์ให้เห็น ทำออกมาว่าจะทำยังไง อันนี้คือทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเรา คือเราเลือกที่จะปล่อยวางและให้อภัยเพื่อเป็นการตัดกรรม นะคะ อันนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นที่พิมพ์ยกขึ้นมาให้ฟังประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ทำคลิปบ้านแดงช้า เพราะว่า ไปอยู่บ้านดำ <coughs> ไปไลฟ์อยู่บ้านดำบ่อยมากนะคะ ก็เลย ช้านิดนึง ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดทุกคนทุกท่านด้วย คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะต้องจบเป็นราศีราศีไปอีก2นาที เราจะมาต่อกันในราศีพิจิกนะคะ เพื่อนๆราศีพิจิก รอ ถ้าใครอยู่ในราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ รออีก2นาที สำหรับคลิปนี้พิมพ์ขอตัดจบลงไปก่อน จะได้อัปโหลดให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในทุกลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้พบเจอคู่แท้ รักแท้ คู่บุญคู่บารมี อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ